พี่น้องครับ เราจะลุกขึ้นมาประท้วง โอ้มีทีมเสื้อเหลืองทีมเสื้อแดงเราไปเสื้อกี่อย่าง เสื้อกี่อย่างเออเราไม่เรากับใคร ไปประท้วง ไม่ใช่ตั้งแต่กูไปประท้วงป่าหมาก็ไป ป่าหมาเออไปยืนโอ้ ลัทบาชูดู โลโคตายาโตงาเน่ มาชูตาแน่แน่เลย เคยป่าหมาเลยไป อันนี้จริง ไปประท้วงไปประท้วงอันในเสื้อตัดยาง ทีนี้กูไม่แล้วคำเสื้อเหลืองเสื้อแดงกูไม่ยุ่งเคยนานเลยอย่าไปยุ่ง อันนี้จริงมึงเลยพอพวกกูไปเป็นปลัดควายทะเบียนอำเภอทุกยายไปจากนครไปอยู่อีสาน ไปบูจันก็ไปทำบัตรคนอีสานไปทำบัตรประชาชนถึงบัตรแท้ยังไม่ได้ปลัดนั้นใบไอ้บัตรเรื่องมันจัดปลัดหัวปลัดอำเภอสวยมันว่าโบพันธมิตรอ๋อ บัตรเรื่องเออไม่เอาเป็นปัญหาเฟเดอร์เราปริไตเราเกี่ยวได้กับเราเราย้อนนะคนเราย้อนนะเคยจริงอ่านเด้อ เพราะฉะนั้นกูถึงไม่ได้ตัดยางก็ไม่ปลื้มพี่น้องที่ตัดยางจำความทางนี้ต่อไปนะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี่ตอนนี้รัฐบาลไทยจับมือกับรัฐบาลญี่ปุ่นเมืองแห่งเทคโนโลยีเมืองแห่ง automatic ก็จะสร้างหุ่นยนต์ที่ตัดยางได้มาฆ่าคนไทย บ่ตัดยางจางตั้งหมดจะต้องการ นั่นเด้อร้อยนะจริงเลยเออความใกล้ราคาตัวละสองแสนไปตายห้องกูมาเจอ ต้องเป็นชาชวนอ่อนแต่ว่าคุณสมบัติมันดี ดีว่าคนตัดเด้อเน่มดีเปลือหนึ่ง ไม่หลักใกล้ที่ หอมน่าซื้ออ่า สอง ไม่หลักคนต้นใกล้ไม้เดี๋ยวบอกว่าลุ่มปัดปลวก แล้วมันตัดได้ไหมตัดไม่ได้ก็ทำหมาค่ายเออ เปลือนักหน้านั่นมันตัดเปลือมึงหลายกูกวางลงเลยกวางกูหลายกวางมันระบบ automatic ระบบดิจิตอล เรียกดิจิตอล ตัดตีหนึ่งดิจิตอลไม่ใช่ตัดตีหนึ่งดิจิตอลมันดิจิตอล ไอ้เรื่องดิจิตอลดิจิตอลคือระบบจำปัดระบบไม่มีปุ่มนั้นโอ้ ไม่มีปุ่มเออไอ้ที่มึงเจอตุ้งยางไอ้ว่าตุ้งยางไม่จำปัดนั้นมีปุ่ม ไม่ใช่ดิจิตอลแม่ม เปรียบอย่างนี้บ้าแค่เนี่ย นั่นเออนี่มึงเราเรื่องตัดยางที่ความแรก ได้ดูที่กันความโวยลาวไปแล้วมาหมดละกู ก็ดีของมันนี่ดีละอย่างดีละอย่างเออไม่หวนพอตีสองนาฬิกาปลุกปั๊บคุณยนต์จะยกขึ้นจุงกับแคว เดี๋ยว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  คุณยนต์กินกับแควกันเออ หลับมีเจ็ดแล้วอ่ะ ให้หลับมีอยู่เลยตีสองเลยตั้นมันจะหลับกระวินปลุกมันก็แม่มึงแล้ว มีคนรับระบบดิจิตอลตู้ตรงตีนี่เจ้าเจ้าคมกริบนั่นเออตู้กับจอกอมนี่อ๋อ ระบบดิจิตอลเออ จะกินกาแฟกันเนอะ แต่ถ้าสมมติว่ากาแฟที่บ้านมันไม่มีขับมันพ้นไปบ้านมึงเลย ซอยกูตั้งดูแกมาไปก็แล้วป้า ขนาดหุ่นยนต์อย่างเบียนกูเลย ไปบ้านกูนุกเออแต่ถ้ากูปิดตู้ไม่เปิดไม่เปิดมันขอจนได้เปิดไปถึงกับ แจกปาโตเจปาโตเจกาแฟไปเบตัญญาไม่รอด เคยแรงหุ่นยนต์นะ ผมว่านานเยอะนี่กูซื้อรักตัวไว้ลงนั่งเวลามาอัดนั่งกันดิไว้แรงกว่ากันแรงเรือ นายอาคอยนายอาคอยจะน้ำเรือน้อยเลยน้ำไม่รอด มาเยอะ ร้อยไว้แรงกันทันพอแรงได้นุ่นยนต์นั้นพอแรงได้เรียบร้อย ถ้าสมมติว่ากู จังจะพบไปที่บ้านมึงเออพอกูเปิดตู้เสร็จกูจัดกาแฟไม้จ้าพ่อ จัดไม้จ้าซองเออจัดไม้จ้าซอง ทีนี้มันก็เดือดร้าวเลยอันนี้ซองยาวไหม ไม่กินมันเอาซองสั้น ซอยซองยาวมันปากไปได้หรือเปล่า อนุญาตก็ไม่มีทีนี้ซองสั้นนั้นสามารถจะชนไปในเรือได้ไปร้อยปืนเอาเฮ้ยได้แล้วกาแฟ